สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง aomchannel thai ค่ะ เราก็ยังคงแจกอยู่กับการแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ เช่นเคยนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปฟังรหัสก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ รหัสที่ให้นะคะ กดให้ครบทุกรหัสนะคะ อาจมีสักหนึ่งรหัสที่คุณสามารถใช้ได้นะคะ ค่ะก็อย่าลืมเช็คเงินในซิมให้ดีนะคะ ไม่ควรมีเงินในซิมเพื่อป้องกันการถูกหักเงินนะคะ ค่ะ ไปเริ่มกันที่รหัสแรกเลยนะคะ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ รหัสตัวที่สองนะคะ ดอกจัน เก้าสี่ศูนย์ ดอกจัน สามศูนย์เก้าเก้าสาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน เก้าสี่ศูนย์ ดอกจัน สามศูนย์เก้าเก้าสาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สองร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ รหัสตัวที่สามค่ะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สามเก้าห้าแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สามเก้าห้าแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สอง กิก ระยะการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ รหัสต่อไปนะคะ รหัสต่อไปตัวที่สี่ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สิบ กิก ระยะการใช้งาน สิบ วันค่ะ รหัสตัวที่ห้านะคะ ดอกจัน แปดห้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน แปดห้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สิบ กิก ระยะการใช้งาน เจ็ด วันค่ะ ต่อไปตัวที่หกค่ะ ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า เก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า เก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สอง กิก ระยะการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ รหัสตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน สอง สอง สาม สาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน สอง สอง สาม สาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิก ระยะการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ ค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะ สำหรับการแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ
แม่จะอ่านใหม่เหรอ?
ค่ะ